ค่ะ
ฟิล์มคะมาอัปเดตงานพอดีบอกว่าหม่อมเป็ดสวรรค์เพิ่งจบไป feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ฟิล์มว่าก็ feedback ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะเหมือนว่าเอ่อฟิล์มว่าในในกลุ่มของ mass เนาะในแบบฟิล์มว่าก็ได้ feedback ที่ดีในเรื่องของประวัติศาสตร์ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรานำเสนอเนาะความเท่าเทียมด้วย แล้วก็ในเชิงของประวัติศาสตร์ด้วยอะไรค่ะ แล้วก็สำหรับในตัวฟิล์มเองฟิล์มก็ได้เหมือนแฟนๆกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งแบบเออก็ไม่เคยมีแฟนๆกลุ่มนี้อย่างเช่นกลุ่มที่แบบอายุน้อยลง แล้วก็อ๋อโอเค แล้วเขาก็รู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พออ่าน feedback แล้วมันใจฟูไหมคะการที่เราแบบทุ่มเทมากเลยนะกับงาน
เรื่องนี้ฟิล์มทุ่มเทจริงๆค่ะ คือเหมือนฟิล์มก็จะบอกเสมอว่าสำหรับเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ในบทของคุณสุดอะไรเงี้ยฟิล์มทุ่มเทมากๆ แล้วก็รักมันมากๆเลยก็แอบมีน้ำตาซึมนะวันที่แบบละครจบเลยค่ะ มันเป็น feel แบบเหมือนต้อง say goodbye ในสิ่งที่เรารักไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มีคอมเมนต์แฟนๆที่อ่านแล้วมันแบบตราตรึงใจเราไหมว่าเอ้ยดีใจจังที่เรามาเลือกทำผลงานชิ้นนี้
มีค่ะมีแล้วก็ก็มีอย่างที่บอกว่ามีทั้ง ก็อย่างที่บอกว่ามีทั้งคอมเมนต์ที่อยู่ในออนไลน์เนาะแล้วก็จะมีคอมเมนต์ที่มาถึงตัวจากการที่แบบว่าเรามีแฟนๆกลุ่มใหม่มาบางทีเขาก็เขียนเป็นจดหมายมาให้บรรยายความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเรื่องตัวละครของคุณสุดมันเป็นตัวละครที่เป็นนักกวีนิดนึงเลยค่ะฟิล์มก็ได้กลุ่มน้องๆที่แบบเหมือนชอบแบบเป็นนักกวีแต่งกลอนมาให้แบบชมตัวละครเรามาให้เป็นแบบเป็นคุณสุดอย่างนั้นโดยเป็นคำกลอนแปดอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มรู้สึกว่าเออก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วก็ประทับใจค่ะ
มัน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 เป็นเป็นสิ่งที่เราเคยคิดไหมว่าแบบถ้าเรามาเล่นเรื่องนี้มันน่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา
ออมใน part นี้ฟิล์มไม่ทันคิดนะ แล้วก็เหมือนฟิล์มรู้สึกว่าได้ดึงศักยภาพบางส่วนที่ไม่เคยคิดว่าจะแบบเอามาได้ใช้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างตัวฟิล์มเองอ่ะเป็นคนที่ชอบแต่งกลอนอยู่แล้วหมายถึงว่ากาบกลอนโคลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอจะมีพื้นฐานแบบแต่งได้แบบแต่งได้จริงๆ คือถ้าพี่โยนโจทย์มาหนูก็แต่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเรามาทำตรงเนี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งของน้องๆที่รู้สึกว่าอ้าวน้องๆชอบเหมือนกันแล้วฟิล์มว่ามันก็เป็นมุมที่ดีค่ะในการที่เหมือนเราได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปด้วยเนาะกับการที่แบบเออได้แต่งกลอนแต่งกวีออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันยากเหมือนกันนะที่ที่ประวัติศาสตร์ความแบบเป็นพีเรียดจะเข้ากับเด็กสมัยใหม่ที่แบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาจริงๆฟิล์มว่าคนสนใจเยอะ feedback ก็คือฟิล์มรู้สึกว่าเขาตั้งใจดูเลยค่ะแล้วเขาก็จะแบบเอออย่างนั้นอย่างนี้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันดีอย่างนั้นนะตรงนี้มันดีอย่างนี้แล้วฟิล์มว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะฟิล์มว่ามันเป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์เล็กๆให้คน <coughs> ขอโทษค่ะไม่สบายนิดนึงฟิล์มว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เล็กๆให้คนได้กลับมาดูว่าในช่วง period ของสมัยรัชกาลที่สามตอนนั้นมันเป็นยังไง และด้วยความที่เรื่องเนี้ยเราค่อนข้างจะพยายามทำอิงตามประวัติศาสตร์อย่างเช่นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆอะไรค่ะก็พยายามอิงมากที่สุด ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
การทำงานกับพี่ทัพทิมเป็นยังไงบ้างคะ
ปรับตัวไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่าตัวฟิล์มเองกับพี่ทับทิมอะรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่สมัยแบบอยู่ช่องเจ็ดเนาะพอได้มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยค่ะก็ปรับตัวไม่ได้เยอะมากค่ะ แล้วก็พี่ทับทิมเขาก็มีความเป็นคุณขำที่น่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะก็ก็ happy ค่ะ
อยากเล่าถึงความน่ารักของแฟนๆกลุ่มใหม่ๆอย่างแบบกลุ่ม จี แอล อย่างเงี้ยเขามีความน่ารักยังไงเวลาที่แบบว่าเขามาหาเราหรือเขามา
ฟิล์มว่าเอ่มโชคดีค่ะว่าคนที่อยู่กับฟิล์มเป็นคนที่ใจดี แบบฟิล์มพยายามแบบพยายามบอกทุกคนตลอดว่าเออแบบขอบคุณที่แบบ support แล้วก็ขอบคุณที่ใจดีกับเราเลยค่ะคือความใจดีของฟิล์มหมายถึงว่าฟิล์มว่าบางครั้งอะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะฟิล์มว่าเขาเข้าใจว่า เราทำเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฟิล์มว่าเออแบบเขาก็น่ารักมากๆแล้วฟิล์มว่าเขาจะมีความมุ้งมิ้งแบบ เขียนกลอนมาให้เขียนจดหมายแล้วก็จะแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็ฟิล์มก็เพิ่งแบบเออแบบคล้ายๆเป็นได้ของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนเขาทำแจกกันเองในกลุ่มที่แบบชอบเราชอบตัวละครของเราอะไรแล้วเขาก็เอามาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนเราเป็นจุดเริ่มต้นให้เขามีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแบบแบบมัน give away อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบพวงกุญแจบ้างเป็นสร้อยข้อมือบ้างแล้วเขาก็แจกกันในกลุ่มแล้วเขาก็แบบเออมาฝากเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ใส่เหมือนกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งล่าสุดประมาณเดือนที่แล้วฟิล์มเพิ่งพากลุ่มแฟนคลับไปทำบุญมาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นทริปทำบุญเล็กๆเพราะว่าแบบจำกัดจำนวนคนนิดนึงเพราะว่าอยู่กันทั้งวันก็รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำค่ะ
มัน fulfill เราไหมกับการที่แบบว่ามีผลงานแล้วเราแบบมีคน appreciate ผลงานเราตัวเรา
Fulfill นะเพราะเอาจริงๆคือตัวฟิล์มเองอะฟิล์มค่อนข้าง love ในการเป็นนักแสดงมากๆแล้วความสุขของฟิล์มจริงๆคือการที่แบบอยู่หน้าเซตแต่การที่ มีคนมาชอบผลงานของเราฟิล์มว่าอันนั้นมันคือโบนัส กับการที่แบบเออคนแบบเห็นว่าเราตั้งใจเห็นว่าเราทำออกมาได้แบบว่าเหมือนว่าเราทำออกมาจากใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราฟิล์มไม่ได้ทำแค่เฉพาะแบบผ่านๆอะคือเหมือนเราเป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยดูถูกคนดูในการที่เราเล่นละครไปแบบผ่านๆแหละฟิล์มว่าฟิล์มก็ตั้งใจอะค่ะ
หลังจากนี้จะบอกว่ามีแบบ จี แอล ต่อเนื่องไหมคะ
ความจริงก็แอบอยากได้นะบอกผู้จัดตรงนี้เลยได้ไหมคะเพราะว่าเออถ้าเกิดเป็นไปได้นะปีนี้ก็แอบอยากได้ จี แอล อีกสักเรื่องแต่ว่าอยากได้เป็น feel แบบปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่แบบยุควินเทจไม่ถึงขั้น period เนี่ยค่ะแล้วก็แอบอยากแบบเล่นบทบาทใหม่ๆก็แอบคิดถึงบทร้ายอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแบบมีแว็บหนึ่งแบบเออก็แอบอยากเล่นร้ายเนาะปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีแบบส่งบงส่งบทมาให้หรือยังคะแบบ
ก็เหมือนตอนปลายปีอ่ะมีมีมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วค่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวปีนี้ก็ตั้งใจจะเริ่มทำแบบแพลตฟอร์มออนไลน์แบบจริงจังเพราะก่อนหน้านี้แบบฟิล์มว่าด้วยเวลาแล้วเรายังไม่ได้มีผู้ช่วยเข้ามาช่วยทำเลยค่ะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะพยายามวางแผนให้ดีแล้วก็อยากขยายแพลตฟอร์มออกไปอีก
ตั้งใจลุยอะไรก่อนเลยไหมอันดับแรก
ก็คิดว่า YouTube ทำเพิ่มค่ะแล้วก็ช่อง TikTok ก็น่าจะทำเพิ่มแล้วก็อาจจะมาลุยเรื่องของเพจพวก Facebook พวกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มอย่างวันนี้ความจริงตอนที่มาแล้วอาจารย์เขาพูดเรื่อง เอ ไอ อ่ะฟิล์มสนใจมากเลยนะเพราะฟิล์มรู้สึกว่าก็เป็นหนึ่ง tools แล้วก็เป็นหนึ่งเครื่องมือที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอามาใช้
เราสามารถต่อยอดได้หลายอย่าง
ใช่ค่ะเพราะความจริงเรื่องของ เอ ไอ นอกจากแบบเหมือนอาจารย์เขาพูดในเรื่องของการ generate สื่อนะแบบพวก image ต่างๆที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าจะเอามาใช้ได้แล้วก็ฟิล์มรู้สึกว่ามันเอามาสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของช่องที่เรามีอยู่แล้วได้ด้วยเรื่องของคอนเทนต์เลยค่ะเพราะว่าฟิล์มเชื่อว่าทุกคนรวมถึงพี่ๆสื่อก็น่าจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้คอนเทนต์เล่นยากขึ้น การที่จะได้ engagement หรืออะไรอย่างเงี้ยการที่จะเจาะกลุ่มลงไปฟิล์มว่ามันยากขึ้นแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ
แล้วทำไมฟิล์มถึงแบบว่าอยากจะมาสนใจแบบลุยทางด้านทางด้านนี้
ความจริงฟิล์มชอบอยู่แล้วหมายถึงว่าโดยส่วนตัวฟิล์มแอบชอบแบบพวกงานตัดต่อคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หัว create มากเนาะแบบเราจะไปถนัดทางแบบลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วฟิล์มรู้สึกว่าปีเนี้ยการที่เรามีช่องทางหลายๆหลายๆสื่ออยู่ในมืออะฟิล์มว่ามันก็สามารถทำให้เราอะเข้าถึงผู้ชมแล้วก็เข้าถึงกลุ่มแฟนๆได้มากขึ้นค่ะ
คือตอนนี้ก็คือละครอาจจะต้องรอก่อนแต่แบบว่าได้เจอฟิล์มทุกแพลตฟอร์มแน่นอน
เจอค่ะเจอค่ะก็พยายามเร่งทำอยู่ค่ะ
ค่ะฝากช่องทางการติดตาม
ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ ถ้าเกิด Instagram ตอนนี้ก็จะเป็นฟิล์ม underscore ฉัตรดาวค่ะ แต่ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆก็จะเป็นฟิล์ม dot เชอริสาหมดแล้วค่ะ เปลี่ยนชื่อมา เปลี่ยนชื่อมา เปลี่ยนชื่อมา
มีมีมีแบบว่ามูมา
เอ่อช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ เป็นช่วงที่เริ่มทำ part อีก part หนึ่งคือเรื่องของธุรกิจ แล้วตอนแรกอาจจะใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่อแบบแบรนด์อะไรไหมก็เลยแบบมีการเปลี่ยนเพราะว่าถ้าสังเกตชื่อฉัตรดาวอะค่ะ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันจะอ่านเป็นพ้องเสียงคำว่า shut down C H A T D A O ก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเริ่มทำธุรกิจแล้ว shut down ตั้งแต่ต้นมันก็อาจจะไม่ดี <laughs> เราก็เออก็เลยก็เลยเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมลุยเลยกับชื่อใหม่
ก็พร้อมลุยค่ะ ก็จ้างได้นะคะทุกอย่างพร้อมลุยมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ